เนี่ย
วันนี้
บังตาลครับ
ครับ
มุสลิมสามารถทำประกัน รถยนต์ตะกาฟุนได้ไหมครับ
มีด้วยครับรถยนต์ตะกาฟุนถ้าเป็นตะกาฟุนก็ทำได้ครับ
มีครับ โอเค
เดี๋ยวผมอธิบาย concept <coughs> ตะกาฟุนคร่าวๆแล้วกัน คือ บอกอันนี้สำคัญมากนะว่า อิสลามลงมาเนี่ย ไม่ได้บัญญัติอะไรใหม่ทั้งหมดนะไม่ใช่ว่าโอ้อิสลามมีกฎจากนอกโลกมาแล้วคนจะต้องทำตามมันมีสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยบางอย่าง อนุมัติบางอย่างไม่อนุมัติหมูก็มีอยู่ในโลกตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วใช่ป่ะหมูไม่ถูกอนุมัติเนื้อวัวถูกอนุมัติเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ concept อะไรต่างๆเนี่ยมันมีสิ่งที่ ไม่อนุมัติก็คือดอกเบี้ยไม่อนุมัติก็คือประกันแต่สิ่งที่อนุมัติเนี่ยคือตะกาฟุนตะกาฟุนมันคือ คนลงขันกันอะ เอาไว้เป็นกองกลางใช่ป่ะเผื่อจะมีใครเดือดร้อนจะได้เอาเงินนี่ไปใช้ concept ที่ต่างจากการประกันเนี่ยคืออันที่หนึ่ง ไอ้เงินกองกลางที่ลงกันไว้เนี่ยไม่มีคนเป็นเจ้าของทุกคนที่ลงเงินเป็นเจ้าของหมดเพราะฉะนั้น concept ของตะกาฟุนเนี่ยเงินประกันที่คุณจ่ายไปเนี่ยเงินที่อยู่ในกองนั้นนะคุณเป็นเจ้าของด้วยอันนี้อันที่หนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นมีใครเดือดร้อนเนี่ยก็จะดึงจากกองกลางเนี้ยไปช่วยเหลือจากความเป็นเจ้าของคุณคุณได้ผลบุญด้วยนะเวลาที่เขาเอาไปช่วยเหลือคนที่ถูกรถชนหรือว่ารถมีอุบัติเหตุโน่นนั่นนี่ อันต่อมาเนี่ยไอ้เงินอันเนี้ยที่เป็นของคุณเนี่ยก็ต้องไป เงินที่เก็บอยู่เนี่ยจะไปลงทุนหรือจะเอาไปฝากอะไรก็ต้อง ทำในสิ่งที่ฮาลาลด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอย่างเนี้ยถ้าบอกว่าตะกาฟุนแล้วเขาการันตีสองอย่างเนี้ยอันนี้เราทำได้นะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ศาสนาอนุญาตมันต่างจากประกันคือบริษัทประกันเขาก็จะเป็นเจ้าของเงินคุณให้เบี้ยไปก็เงินก็เป็นของเขาเขาจะไปทำปูยี่ปูยำอะไรอันนั้นก็ส่วนของเขาแล้วก็บริษัทประกันส่วนใหญ่จะไปลงทุนในสิ่งที่ศาสนาไม่อนุมัตินะครับไปฝากเงินเอาดอกเบี้ยไปโน่นนั่นนี่ 80-90% ไม่ถูกต้องครับ ครับ
มีกี่คำถามหนึ่งจำเป็นจะต้องอยู่ที่ทำงานแห่งหนึ่งเพราะสัญญาที่มี ประมาณ1 ปีนะครับแต่โดนนินทาใส่ร้ายตลอดจากเพื่อนร่วมงานต้องทำไงดีครับขออัลเลาะห์แบบไหน ขออัลเลาะห์แบบไหนอ่ะคุณอยากได้ความช่วยเหลือแบบไหนล่ะ คุณ
ก็ขอไปแบบนั้น
ก็ขอแบบนั้นนะขอแบบไหนขอภาษาไทยเนี่ยข้อแรกนะครับแล้ว ก็ขอในสิ่งที่คุณอยากได้คุณอยากได้แต่ผมไม่รู้คุณอยากได้อะไรนะจากตรงนี้อยากจะอยู่ตรงนี้ต่อไปไหมอยากจะให้คนรักไหมคุณอยากจะย้ายไปอยู่ที่อื่นไหม อยากได้อะไรคุณขอไปเลยนะครับ แล้วขออย่างเงี้ย เพราะถ้าอยู่ที่นี่เงินดีแต่คนดันมานั่งมีปัญหาคุณอยากจะอยู่ต่อ คุณก็ขอให้อัลเลาะห์ ป้องกันคุณจากการอิจฉาริษยาจากการนินทาใส่ร้าย นะครับแค่นั้นเอง
แต่โดยที่คุณยังไม่ขอเนี่ยคุณได้แล้วนะคือเราให้ผลบุญมหาศาลความดีทั้งหมดของคนที่คุณที่นินทาคุณน่ะ จะถูกยกให้คุณหมดเลย
อืม
แล้วบาปของคุณเนี่ยที่มีอยู่อ่ะ
แล้วถ้ามันไม่มี
ก็จะถูกยกเขา
ถ้ามันไม่มีบุญเนี่ย มันก็ต้องรับบาปคุณของคุณที่คุณมีไป
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ๆก็ได้ ถ้าเราไม่เอา คือผมว่ามันก็ทนยากนะเวลารู้ว่ามีคนนินทาแต่ว่า รู้ไว้เลยว่าคุณได้แล้ว
อ่า
นะครับอันนี้ที่เหลือจะไอ
ไม่พอใจก็ขอไปที่อื่น
อืมอืม
อ่ะมีอีกอันหนึ่ง
แต่ก็แต่ ใส่พานมาให้ละ
เออมีอีกอันหนึ่งอันนี้คุณช่วยวิเคราะห์ให้ผมหน่อย ไฉนขอ8อบอกว่ากูตรง
ฮะ
แค่เนี้ยมันเขียนว่ากูตรง <chuckles> ผมไม่รู้ว่า มันแปลว่าไง